สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยสามสิบสาม นะครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆนะผมก็ จะนำพระสมเด็จนะครับอีกหนึ่งองค์นะครับบอกต้องบอกว่าองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ ส่วนจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวค่อยไปรับชมนะครับพี่ๆนะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับแอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับ มา มา มาชมกันเลยนะครับพี่ๆนะก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกด ติดตามนะครับเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับพี่ๆมามามาชมกันเลยนะครับองค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ก็องค์ใหญ่ๆล่ำๆซุ้มใหญ่ๆเลยนะครับอ่าซุ้มเส้นไหวผ่าซีกนี่ใหญ่ๆล่ำๆเลยพี่ๆจ๋าเห็นไหม อ่าดูเนื้อหานะครับพี่เห็นไหมคราบแป้งเรื่อยๆนะครับองค์นี้นะครับเป็นพระที่ผ่านการใช้นะครับเป็นพระที่ผ่านการใช้มาแต่ผ่านการใช้มาแบบ อ่ายังไม่สึกนะครับพี่ได้ไหมยังสวยสมบูรณ์นะครับใบหน้านะครับยังผลมะตูมนะครับเห็นไหม เกตนะครับเอียงเห็นไหม อ่าซอกรักแร้ฝั่งนี้สูงฝั่งนี้ต่ำเห็นไหมครับพี่ตรงนี้นะครับเป็นร่องนะครับอ่าตรงนี้จะเป็นลักษณะคล้ายๆเท้าเห็นไหม อ่าเส้นซุ้มใหญ่นะครับเห็นไหมพี่ฟึบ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 ตัวขอบฝั่งนี้เห็นไหม ฐานชั้นที่หนึ่งนะครับนี่ก็จะมีเส้นแซมเห็นไหมเส้นแซมบางๆองค์นี้ถือว่า เป็นองค์ที่สวยอีกหนึ่งองค์นะครับเป็นองค์ที่สวยอีกหนึ่งองค์นะครับพี่ๆนะถึงจะผ่านการใช้มาแต่ยังสวยงามนะครับโอ้โหพี่จ๋าองค์นี้นะอ่ะผมขออนุญาตบอกราคาก่อนเลยผมขออนุญาตบอกราคาก่อนเลยนะพี่ๆนะองค์นี้เอาไป แปดพันห้าร้อย บาท แปดพันห้าร้อย บาทพี่จ๋า แปดพันห้าร้อย บาทใครชอบใครถูกใจก็ทักมานะครับใครชอบใครถูกใจก็ทักมาพี่ๆเอ๋ยอ่ะดูด้านหลังนะครับด้านหลังเห็นไหมครับพี่ๆด้านหลังโอ้โหด้านหลังอย่างนี้หนีไม่ออกนะครับแบบนี้นะครับดูง่ายสบายตาเลยนะครับเห็นไหม หลังแบบนี้นะครับมีแยะๆย่นๆแบบนี้นะครับมีรอยปูไต อ่าเป็นสังขยาแบบนี้นะพี่จ๋าแบบโอ้โหแบบนี้นะครับดูง่ายสบายตาเลยนะครับหลังวัดระฆังอย่างแน่นอนนะพี่ๆอืม องค์นี้ผมเอา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆนะ แปดพันห้าร้อย บาทอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับเรามาดูเนื้อหากันนะพี่ๆจ๋าเห็นไหม ดูนะครับค่อยๆดูนะพี่ๆนะเห็นไหม โอ้โหขนาดเป็นพระที่ผ่านการใช้มานะองค์นี้เป็นพระเนื้อ เอ นะเนื้อ เอ บวกๆเลยนะพี่นะเห็นไหมดูความเก่าดูความแห้งนะครับ นี่เห็นไหม เนื้อหนึกนุ่มไหมอ่าดูอย่างนี้เหมือนพระจะแห้งๆนะพี่นะแต่พอเราใกล้ๆกล้องเห็นไหมเนื้อหนึกนุ่มเลยพี่จ๋าเห็นไหม โอ้โห องค์นี้สวยแบบสวยแบบเทพๆเลยนะพี่นะ ผมบอกเลยว่าองค์นี้สวยแบบเทพๆเลย และเนื้อ A ด้วยพี่ เนื้อ A ด้วยเห็นไหมอ่า พิจารณาเอานะพี่นะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจ พร้อมแล้วค่อยทักมานะพี่นะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจ พร้อมแล้วค่อยทักมานะครับ เห็นไหมอ่า เห็นไหมครับ พี่ๆเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับนี่เม็ดผงนะครับนี่ เห็นไหมเม็ดแดงนะครับ เห็นไหม เม็ดดำนะครับ อ่า เห็นไหมครับพี่ๆดูเนื้อหาเลยครับ โอ้โห องค์นี้นะครับ เนื้อหนึกนุ่มจริงๆนะครับ เนื้อหนึกนุ่มจริงๆ พอลงกล้องเข้ามาแล้วใกล้ๆแล้วนะครับ เนื้อหนึกนุ่มเลยพี่เอ๋ย พี่ๆเห็นไหมอ่า องค์นี้เอาไป แปดพันห้าร้อย บาท แปดพันห้าร้อย บาทพี่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ เห็นไหม ดูด้านหลังครับพี่ โอ้โห เนื้อ เอ นะพี่องค์นี้นะ ผมเชื่อเหลือเกินว่าพระท่านเลือกเจ้าของแน่นอน พระท่านเลือกเจ้าของนะครับ คนที่จะมาเป็นเจ้าของจริงๆเนี่ยเขาไม่ลังเลพี่ เขาไม่ลังเล เขาไม่ยุกยุกยึกยึกยักยักนะพี่ เขาทักมาเขาซื้อเขาปิดเลยนะ ผมบอกเลยว่าคนเจ้าของจริงๆเขาทักมาเขาซื้อเขาปิดเลย นี่เห็นไหมครับ ดูดิครับ ดูเนื้อหาดูความย่นความ อ่า เห็นไหม เป็นร่องรอยปูไตเป็นเนื้อสังขยาเลยนะครับ เห็นไหม โอ้โห พี่ดูหลังดิ หลังแบบนี้นะ วัดระฆังนะครับ แบบนี้นะครับ หนีไม่ออกเลยนะครับนี่ แล้วเนื้อหานะ เป็นเนื้อ A ด้วยนะพี่นะ เป็นเนื้อ A เป็นเนื้อ A บวกบวกด้วยนะ อ่า ด้านข้างนะครับ เห็นไหม ด้านข้างเห็นไหม ตัดเรียบร้อยนะครับ จัดเรียบร้อยสวยงามนะครับ ด้านข้างตัดเรียบร้อยสวยงามเห็นไหมครับ นี่ ตรงนี้นะครับ นี่ เป็นตรงนี้ น่าจะเป็นการตัดแล้วมวลสารนะครับ เม็ดผงหลุดออกไปนะพี่นะ โดนตัดเขี่ยออกไปเห็นไหม โอ้โห พี่ พระแบบนี้นะ พระแบบนี้นะ ไม่ได้หากันง่ายๆนะพี่นะ เห็นไหม สวยๆแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ตัดเรียบร้อยเลยนะครับ อือหือ องค์นี้เอา แปดพันห้าร้อย บาทพี่ ผมเอา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ เอา แปดพันห้าร้อย บาท อ่า พี่ๆ โทรมาพูดคุยกันก่อนก็ได้นะครับ โทรมาพูดคุยกันก่อนก็ได้นะครับ พี่ๆนะ อ่า ทักทายกันนะครับ โทรมาพูดคุย โทรมาทักทายกันนะครับ องค์นี้ผมเอา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่เห็นไหม นี่ มีเส้นบังคับพิมพ์ด้วยนะพี่นะ เห็นไหม เส้นบังคับพิมพ์ อ่า เส้นบังคับพิมพ์นะ เห็นไหม นี่จะหลดวางกลาง วางกลางแขนเลยไหม เส้นบังคับพิมพ์ อ่า นี่มีเส้นบังคับพิมพ์ด้วยนะพี่ๆ อันนี้เนื้อ A เลยนะพี่นะ เนื้อ A บวกบวกเลยนะ เนื้อ A บวกบวก อ่า นี่เนื้อจริงเป็นอย่างนี้นะพี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เนื้อจริง อ่า เนื้อจริงเป็นอย่างนี้นะ เนื้อจริงเป็นสีนี้นะ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเนื้อจริงเป็นแบบนี้นะเนื้อจริงเป็นแบบนี้นะ อ่าครับเนื้อจริงเป็นอย่างนี้นะครับพี่ๆนะเห็นไหม โอ้โหองค์นี้นะใครบอกเลยว่าพลาดเสียดายมากพี่ใครพลาดน่าเสียดายมากพี่ เห็นไหม ลักษณะตรงฐานตรงนี้มีขยื่นขยื่นหน่อยนะพี่นะเห็นไหมลักษณะตรงฐานนี้มีขยื่นขยื่นหน่อยเนี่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 ย เห็นไหมครับ โอ้ยเนื้อ A บวกบวกองค์นี้เนื้อ A บวกบวกเลยนะครับนี่เห็นไหมพี่ด้านหลังเห็นไหม เห็นด้านหลังไหมเห็นไหมโอ้โห บอกเลยใครได้ไปคุ้มสุดๆกับราคานี้นะพี่ผมเอามาแบ่งปันนะพี่นะราคาเนี้ยผมเอามาแบ่งปัน แปดพันห้าร้อย บาทเนี่ยผมเอามาแบ่งปันนะพี่นะเห็นไหม อ่ะดูกันหลายๆมุมพี่เห็นไหมดูเนื้อความเก่า ดูผิวเก่าดิครับนี่เห็นไหม โอ้ สุดจริงองค์นี้นะครับพี่ใครได้ไปเนี่ยคุ้มสุดๆนะองค์นี้ผมเอา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆนะ แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากพี่ๆ เอฟ ซี ไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ